Action หนูเดินหนูเดินโอ้ดูหนูเดินอากาศ
โอ้
เฮ้ย <laughs> เราจะไปปล่อยนกปล่อยปลากันนะคะ เป็นโคมไฟแทนละกัน
อืม
ปล่อยไม่ได้
ใช่ไหมปล่อยไม่ได้ใช่ไหม ทำไมปล่อยไม่ได้
มีสายไฟอ่ะผูกไว้
อืม
วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 เวลา สองทุ่มสิบแปด นาที สองทุ่ม สองทุ่มสิบแปดนาที
หวังตุ้ม
เป็นวันเกิดของนางสาวโทนเหมินค่ะ อายุ 21 ปี ใช่ 21 ปีกับ อีก 12 ชั่วโมง คือวันเกิดของน้องมิ้น
มันเกิดอยากได้อะไรครับ
วันเกิดอยากได้อะไรเหรอ วันเกิด อยากให้ทุกคนมีความสุข อยากขอบคุณพระเจ้า อยากขอบคุณพ่อกับแม่ อยากขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบว่า เลี้ยงดูแลมิ้นมาจนโตมากๆ ถึงแม้ว่าน้องมิ้นจะดื้อมาก เอ้ย ถึงแม้ว่าน้องมิ้นจะดื้อเป็นบางครั้ง แต่ว่าก็รักทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็ แบบว่าดีใจที่แบบว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พ่อแม่ มีความสุขตอนที่มิ้นคลอดออกมา แล้วก็ ทำให้เขาปวดหัวบางครั้ง นั่นแหละ ก็มีความสุขอะ <laughs>
<laughs>